สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่องที่จะพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้าง ทางรถไฟสายใหม่ สายอำเภอบ้านไผ่ถึงสะพานมิตรภาพสาม จังหวัดนครพนมนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจในเด้อครับพี่น้องเลย เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจไป นำคลิปมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา อยู่ สถานีบรบือนะครับ สถานีบรบือนี่เป็นสถานีรถไฟขนาดกลางนะครับ สถานีรถไฟขนาดกลาง มองไปทาง นู่นครับทางจะไปสารคามนะครับ พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งบริเวณ จุดก่อสร้างเพิ่นเลยครับ จุดก่อสร้าง นี่เพิ่นวางหินวางรางแล้วครับอันนี้เป็นหินวางรางครับ หินวางราง หินวางรางนี่เป็นหิน ขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ นิ้วครับ นิ้วครึ่งละ นะครับ ที่มีหลายช่องทางอยู่นะครับนี่ช่องช่อง รถไฟครับเพราะว่าเป็น สถานี จำเป็นก็ต้องมีการสับหลีก กันนั่นล่ะครับ ก็มีหลายร่างอันนี้คือจะเป็นเหล็กมอบ ไม่มอบไม่ ไม่ เอ เหล็ก สำหรับเพิ่นที่ มอบ หินลงให้มันราบมันเรียบนะครับประมาณนั้นคิดว่าว่าบ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดดอก บ่ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดนี่วาง วางหมอนแล้วครับ วางหมอนใส่ วางหมอนวางราง ท่อนตัวบัดนี้ ครับ รางบางส่วนก็มุดน้ำอยู่กับฝนตก อยู่ หลายเซนติเมตรอยู่ครับหินหินขึ้นมานั่น โดยสายตาก็นี่บ่ต่ำกว่าสิบ เซนละครับ นะครับ รางกับ หมอนก็ วางใส่กันแล้วครับ ล็อกกันแล้วเรียบร้อย มีช่องหลายช่องครับช่องทางรถเพิ่นสิแล่นเพราะว่า อยู่นี่เป็นสถานีรถไฟขนาดกลาง จำเป็นต้องมีการสับหลีกสี่รางครับที่เห็นอยู่นี่ สี่รางสี่ช่องสี่ทาง รถที่ไปมานะครับ เพิ่นก็สิ มีจุดสับหลีกออก สับออกไปเป็นสองรางนะครับ ลักษณะไปกลับ ทางวิ่งปกติก็จะเป็นสองราง เป็นทางคู่นะครับ อันนี้มีสี่ทาง พี่น้องเห็นแล้วก็ ใจชื่นขึ้นครับเพราะว่า อยู่สถานีบรบือเพิ่น วางหมอนวางรางแล้วครับ อันนี้เป็นตู้อิหยังเพิ่นบ่ครับ ตัวจับ รางกับหมอนนั่น จับทั้งสองข้างในในแต่ละหมอนนะครับสองข้างในรางนี่ จะเป็นเหล็กงอแบบนี้ เวลาซ่อมเพิ่นก็ ซ่อมง่ายเพิ่นว่าสิเปลี่ยนรางเปลี่ยนหมอนก็เปลี่ยนง่าย นะครับ กระเทาะ ตีออกเลยก็ออกนะโดยประมาณ มีตัวล็อก อย่างดีล่ะครับ ตอนนี้เป็นหมอนปูนแล้วแต่ก่อนเป็นหมอนไม้ ทำไปเบิ้งเรื่อยๆครับ นี่โอ้ยอ่อนซ่อนใกล้จะได้ใส่แล้วพี่น้องบรรยากาศในการทำนาเพิ่น พี่น้องไทนา เบิ่งไปนำครับนี่ละบริเวณสถานีบรบือ สถานีรถไฟขนาดกลางนะครับ โอ้มองขึ้นไปทางเพิ่นสร้างสถานีครับ ตัวสถานี ดีใจบ่พี่น้อง เห็นแบบนี้แล้วครับมีหมอนมีรางมีรางแล้วครับ ดีใจแล้วครับ ไปอันก็สิมี เลยไปก็สิเป็น สะพาน รถไฟข้ามทางรถยนต์ล่ะครับมัน ต่อจากรางตัวนี้ไป จะมีเสา พัดพาดผ่าน ถนนหมายเลขยี่สิบสาม บรบือสารคามนั่นแหละครับ ข้างหน้านะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นล่างออก ล่างซีล่าง จับคู่กันแล้วครับบัดนี้ สองล่างนี่ก็มาจับคู่เป็น จะเป็นล่างเดียวแล้วครับนั่น อีกฝั่งหนึ่งก็ที่ทางซ้ายมือก็อีก สอง สองทาง มาจับกันกับ สับดีกันอยู่นี่ก็เขาเป็นทางเดียวครับบัดนี้ เป็นทางคู่แล้วบัดนี้แล่นออกไปนู่นทางร้อยเอ็ด มุกดาหารนครพนม นี่ลักษณะล่างสับหลีกเพิ่นครับ จากคู่ก็สิมา เป็น ทางเดียวแล้วบัดนี้ ตอนสับเพิ่นสิสับแบบไหนก็ คิดยากอยู่ สิ สับได้ง่ายปานใดน้อ นี่แหละครับ ไอ้ตรงนี้ เพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วว่า เคยอยู่คลิปก่อนๆนะครับ เพิ่นคุยให้ฟังว่าเหล็ก ตัวนี้จะเป็นเหล็กขนาดพิเศษ เหล็กแข็งพิเศษอยู่อยู่ช่วงล่างอยู่ช่วงสถานีอยู่ช่วงสับล่างนี่ครับ เหล็กพิเศษเลย แข็งดีกว่าเหล็กที่วิ่งตามทางปกตินะครับ อันนั้นก็บ่แม่นบ่ดีเด้ครับดีแต่ว่านี่หังดี เลิศขึ้นไปอีกนะครับ แข็ง มึงปลาย ปลายล่างกับปลายล่างตัวนี้เพื่อสิเขาล่างเดียวเนี่ย แหลมปิดลงไปเลย นะ สู่ล่างแล้วบัดนี้ ไปก็สิ มี ตัวนั้นก็นี้มองสับเปลี่ยนอีกครับแล่นเข้าแล่นออก จากล่างหนึ่งไปล่างสองจากล่างสองไปล่างหนึ่งอยู่บน อัน รถไฟน้อยเขียวๆมันหยังบุนี่เพิ่นเฮ็ดหยังบุ นะครับ ขนส่งเพิ่นที่ส่ง นู่นนี่นั่นในงานเพิ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดประโยชน์หยังบุ พี่น้องครับเห็นก็เว้าสู่ฟังได้เด้อครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง คันอิหยังเว้าบ่ดีบ่ถูกหูก็ ขอโทษขออภัยในเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สถิตรถไฟไทยขอบคุณและสวัสดีครับ